สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงและรถมือสองสภาพดีวันนี้นะคะ วันนี้พี่หญิงนำรถมือสองสภาพดีมาเสิร์ฟทุกท่านเช่นเคยค่ะ ความพิเศษของวันนี้ก็คือพี่หญิงมาพร้อมกับรถยนต์ซีดานขนาด C segment นะคะ นั่นก็คือ Honda Civic FB ปี 2013 ค่ะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนั้นนะคะ ฝากให้พี่หญิงหา วันนี้พี่หญิงนำมาเสิร์ฟคุณถึงที่นี่แล้วค่ะ Honda Civic FB ปี 2013 คันนี้มาพร้อมกับระยะทางที่ใช้ไปเพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเท่านั้น คุ้มค่าและน่าใช้มาก ๆ พร้อมทั้งราคาที่พี่หญิงให้สำหรับลูกค้าที่ชมผ่าน vlog ของพี่หญิงเท่านั้นนะคะ อยู่ที่เพียงแค่ 479,000 บาท ตามมาชมความคุ้มค่าของ Civic FB ปี 2013 คันนี้กับพี่หญิงค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยนต์สีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งความคลาสสิกของสีบรอนซ์เงินก็ยังมีให้เราเห็นอยู่ คือใช้นานแค่ไหนก็ยังดูไม่เก่านะคะสำหรับด้านหน้านะคะของ Civic FB 2013 คันนี้ เน้นการออกแบบที่มีความสปอร์ตนะคะแน่นอนนะคะการออกแบบของ Civic นะคะดีไซน์ภายนอกนั้นดูกระทัดรัดนะคะ เป็นรถยนต์ขนาด C segment นะคะที่ขับขี่ได้อย่างคล่องตัวนะคะไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขับนอกเมืองก็ตามนะคะด้วย body ที่มีความกระทัดรัดดูสปอร์ตนะคะขับในเมืองคล่องตัว แต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณวิ่งทางไกล รถคันนี้ก็มีความเกาะถนนนะคะและออกตัวได้เป็นอย่างดีนะคะกับการออกแบบที่เน้นหลักของ Aerodynamic นะคะที่ดูสปอร์ตและลงตัวแบบนี้สำหรับด้านหน้าของเขานะคะดูดีไซน์มีความสปอร์ตล้ำนะคะออกแบบด้วยไฟหน้าที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะส่วนกระจังหน้านั้นนะคะเน้นความหรูหราปนกับความสปอร์ตรวมไปถึงมีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของการออกแบบกระจกมองข้างนะคะก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านหลังนะคะก็ออกแบบให้มีความจุห้องสัมภาระท้ายได้เยอะมากๆ ความจุของห้องสัมภาระท้ายมีขนาดใหญ่มากกว่ารถซีดาน C segment ในระดับเดียวกันในท้องตลาดเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะรถยนต์คันนี้นอกจากจะให้การขับขี่ที่คล่องตัวให้พละกำลังที่สูงแล้ว ยังสามารถจุสัมภาระท้ายได้เยอะมากๆอีกด้วย พี่หญิงจะขออนุญาตนะคะ แนะนำในส่วนของเครื่องยนต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ กับ Civic 2013 คันนี้ค่ะ ซึ่งเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะคะ แรงม้าอยู่ที่ 141 แรงม้านะคะ แรงบิดดีเยี่ยมนะคะ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบสนองได้ดีเป็นอย่างมาก พร้อมกับเครื่องยนต์ Single Overhead Camshaft นะคะ ที่เน้นในเรื่องของอัตราเร่งและในขณะเดียวกันก็ทำให้มีความคุ้มค่าในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยค่ะ สามารถเติม E85 ได้ และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ CVT นะคะ ซึ่งเกียร์ CVT นี้ก็จะเน้นในเรื่องของความนุ่มนวลและเสริมให้รถของคุณมีความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สำหรับสภาพหน้าห้องเครื่องที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มีความใหม่และมีความพร้อมใช้งานมากๆนะคะ คุณสามารถนำไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องเคลียร์หน้าห้องเครื่องแล้ว เนื่องจากว่าพี่หญิงจัดการให้คุณเรียบร้อย รวมทั้งเช็คอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ให้คุณอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว สามารถนำไปใช้ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นนะคะ พี่หญิงกล้า confirm เลยค่ะว่ารถคันนี้ปลอดอุบัติเหตุแน่นอน เนื่องจากฝากระโปรงด้านหน้าของเขานั้น บริเวณน็อตทั้ง 4 ตัวไม่มีร่องรอยของการถูกขันด้วยประแจ เพื่อนำฝากระโปรงไปทำสีเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ แก้มข้างทั้งสองด้านก็ไม่มีร่องรอยของการถอดน็อตหรือว่าไม่มีร่องรอยของประแจที่ขันเพื่อนำแก้มข้างไปทำสีเลย นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุการชนด้านข้างมาค่ะ ส่วนคันหน้านะคะก็เป็นคันหน้าเดิมไม่งอนะคะ ซึ่งคันหน้าลักษณะนี้สามารถ confirm ได้ว่ารถไม่มีการชนหน้ามาค่ะ และเมื่อมาถึงภายในห้องโดยสารนะคะของรถยนต์คันนี้สำหรับคันนี้นั้นนะคะเป็นรุ่น 1.8e ค่ะ 1.8e ก็คือรุ่นกลางของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้จะมีเบาะหนังมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ การตกแต่งเบาะหนังนะคะ และคอนโซลด้านหน้าจะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำขึ้นอยู่กับสีภายนอกของตัวรถนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ มีร่องรอยการถูกใช้งานไปเพียงแค่ประมาณ 15% เท่านั้นเอง นั่นหมายความว่าสภาพของเบาะยังมีความสมบูรณ์อยู่เกือบ 100% นะคะ พี่หญิง confirm ได้ค่ะ นี้พี่หญิงทำความสะอาดให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกท่านสามารถนำไปใช้ต่อได้เลย เบาะหนังเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ และนอกจากนี้นะคะบริเวณคอนโซลหน้าและแดชบอร์ดนะคะของรถคันนี้ยังจัดวางอุปกรณ์และฟังก์ชันการทำงานต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันการควบคุมต่างๆ ไว้อย่างเหมาะสม และมองเห็นได้อย่างชัดเจน ด้วยแนวคิดการออกแบบของ Honda นะคะ เริ่มต้นจากพวงมาลัยนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของพี่หญิงตอนนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ที่ควบคุมฟังก์ชันต่างๆของรถคันนี้นะคะ ซึ่งด้านซ้ายของก้านพวงมาลัยนั้นก็จะเป็นตัวควบคุมหน้าจอ MID ที่เป็นหน้าจอขนาด 5 นิ้วอยู่บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ เพื่อโชว์สถานะต่างๆภายในรถนะคะ ส่วนด้านขวานั้นนะคะ ก็ควบคุม Cruise Control นะคะ หรือว่าปุ่มล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นเอง ด้านล่างนะคะของก้านพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ สามารถเป็นปุ่มรับสายและวางสายโทรศัพท์มือถือเมื่อเชื่อมต่อบลูทูธได้ ส่วนเครื่องเสียงเขานะคะ ก็เป็นเครื่องเสียงแบบ built-in นะคะ ฝังอยู่บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายมาก ไม่กินพื้นที่และมีความสวยงาม ซึ่งคันนี้ก็เป็นหน้าจอเดิมนะคะ สามารถเชื่อมต่อ AUX ได้นะคะ USB ได้ เล่น FM AM ได้นะคะ รวมถึงใส่แผ่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถือว่าเพียงพอและเหมาะสมกับการใช้งานมาก สำหรับลำโพงของเขานะคะ ก็เป็นลำโพง 4 ตัวพร้อมด้วยซับวูเฟอร์ 2 ตัวนะคะ ทั้งหมดเป็น 6 ตัว ซึ่งเหมาะสมเป็นอย่างมากกับการใช้งานรถยนต์คันนี้ค่ะ คุ้มค่าน่าใช้สุดๆเลยใช่ไหมคะ กับ Civic FB ปี 2013 คันที่พี่หญิงนำมาให้ชมกันวันนี้ค่ะ ถ้าหากท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ หรือว่าตามหารุ่นนี้อยู่แล้วแล้วก็ ทักพี่หญิงมาได้นะคะ ตาม Line ID หรือว่า Facebook Inbox นะคะ หรือว่าจะโทรมาในเบอร์โทรที่พี่หญิงให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็ได้นะคะ วันนี้พี่หญิงมีข้อมูลดีๆ รอ confirm ทุกท่านซ้ำอยู่ค่ะ หรือถ้าหากท่านไหนที่อยากสอบถามเรื่องของ Finance นะคะ เงื่อนไขในการจัดเช่าซื้อต่างๆ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ สอบถามพี่หญิงก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวใน vlog หน้านะคะ รอชมค่ะว่าพี่หญิงจะนำรถสภาพดี ราคาถูกรุ่นไหนมาให้คุณได้ดูอีก หรือถ้าหากมีแนะนำก็ทักแจ้งพี่หญิงมาได้ ว่าอยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวพี่หญิงจัดให้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่ใน vlog หน้า สวัสดีค่ะ